ส่งตรงบรรยากาศสุดพิเศษจากทริปล่องแม่น้ำไรน์กับการท่องเที่ยวความรู้คู่ประวัติศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นเมืองอาร์เนมที่เนเธอร์แลนด์ เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์งานศิลปะของวินเซนต์แวนโกะชมภาพศิลปะกันแบบใกล้ๆสุดๆ เดินเล่นกันต่อที่หมู่บ้านกังหัน และชมความน่าทึ่งของการบริหารจัดการประตูน้ำที่เนเธอร์แลนด์และเบลเยียม ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World นะครับ พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบ นาที วันนี้เนี่ยนะครับผมอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมนะครับประเทศเนเธอร์แลนด์อยู่บนเรือสำราญกับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ นี่เราอยู่บนบนดาดฟ้าเรือเลยต้องบอกนะครับว่า <laughs> เราก็ต้องทนหนาวพอสมควร เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็นอุณหภูมิตอนนี้น่าจะประมาณสัก เจ็ดหรือ แปด องศาเซลเซียสเท่านั้นเองนะครับ
ก็ยังถือว่ายังไม่เข้าหน้าหนาวเต็มที่นะ
ครับ
ก็เป็นช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วงอยู่นะครับ
ครับ แต่ปีนี้สังเกตนะครับว่าทุกที่ที่เราไปรวมทั้งญี่ปุ่นด้วยเนี่ยใบไม้เปลี่ยนสีมันจะช้า อย่างเรามาเที่ยวเนี้ยประมาณพฤศจิกาแล้วเนี่ย ใบไม้มันก็บางต้นก็ยังเขียวอยู่
ครับ
นะครับแต่บางต้นก็ทนไม่ไหวก็ร่วงไปแล้วก็มีนะครับ ตอนนี้เราอยู่เนี่ยเราล่องเรือกันมาในทริปล่องเรือแม่น้ำไรน์ในทริปนี้มีแขกรับเชิญพิเศษเนี่ยนะมีคุณกนก
ครับ ครับ
มีอาจารย์เสรี
พี่ม้าอ่อนนภา
มีคุณมาอรนภานะครับ มีคุณต๊อบวุฒินันท์นะครับ มีพี่ตะเกิงสมทรัพย์แล้วก็ผม <laughs> อันนี้นับเป็นแขกรับเชิญได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ
แขกประจำ
มีแขกประจำนะครับ ก็เราเราเราชาร์เตอร์เรือลำนี้ทั้งลำ ชื่อของเรือเนี่ยชื่อว่าอัสรา
อัสรา
แต่ว่าถ้าแปลเป็นไทยก็นางสาวอับสร <laughs> นะครับแล้วชื่อจะคล้ายๆ ชื่อไทยเป็นเรือที่มีความจุทั้งสิ้นเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ คนนะครับ ที่เขียนไว้ที่ข้างเรือนะครับ แต่ว่าเรามากันเนี่ยมีผู้โดยสารประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ คน แล้วก็ staff ของ Around the World อีกประมาณ ยี่สิบ คน เพราะรวมรวมกันเนี่ยก็ประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเศษๆอยู่บน
เอาก็บวกกับลูกเรือก็จะพอดีแหละ
เรือลำนี้ ครับ
นะฮะ ลูกเรืออีกประมาณสัก สามสิบคน
เอาเอ๊ะภาษีไอความจุของเรือที่เขาเขียนข้างเรือเนี่ยเขาจะแยกเลยว่า
เฉพาะ passenger
passenger หนึ่งร้อยเก้าสิบ ลูกเรือเท่าเท่านี้เนี่ยจริงๆเรามาเนี่ยประมาณ
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยถือว่าหลวมๆจริงๆเรายังมีห้องว่างอีกพอสมควร แต่ว่าเรารับแค่นี้เพราะว่าเราต้องการให้สะดวกสบายนะครับ
ครับ
ก็คือไม่แน่นมากเกินไปลอกเดินทางจากกรุงเทพเมื่อวันที่ สาม วันศุกร์ที่ สาม เรามากัน สี่ flight อะเที่ยวนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าก็
ครับ
คุณผู้ชมมากันล้นหลามแล้วก็การหา flight การเดินทางมาเนี้ยให้มา flight เดียวกันพร้อมๆกันเนี่ยก็ค่อนข้างยากก็จะมากันสี่ flight บางท่านเนี่ยมา flight วันที่สองจำนวนหนึ่ง flight วันที่สามเนี่ยมากันสาม flight ก็คือ flight เช้าเนี่ยมาการบินไทยกับอีมิเรตสองเที่ยวบินแล้วก็ตอนกลางคืนพี่ตะเกิงสมทรัพย์กับคุณกนกเนี่ยมา flight กลางคืนก็มาถึงนี่ตอนเช้าวันเสาร์ที่สี่
ครับ
ครับแล้วก็มาลงเรือกันเรือออกจากแฟรงก์เฟิร์ต
ออกจากแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะแล้วก็ล่องมาเรื่อยๆนะฮะคือผ่านแม่น้ำไรน์ลงมาที่เรียกว่าส่วนที่เรียกว่า Lower Rhine ก็คือ Lower Rhine ก็คือส่วนปลายแม่น้ำไรน์แล้วซึ่งจะออกที่ทะเลเหนือ
ครับ
นะฮะมาถึงอัมสเตอร์ดัมมาถึง รอตเตอร์ดัมนะฮะจริงๆมันไปออกที่แถบนี้มันเป็นปากแม่น้ำมันก็จะมีแม่น้ำเชื่อมกันเป็น
ครับ
เครือข่าย
ครับ
นะแต่ว่าเราเที่ยวนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมแล้วก็เที่ยวตามเมืองต่างๆไปเรื่อยนะฮะอาร์เนมอัมสเตอร์ดัมไนเมเกนนะฮะแล้วก็กีทูนแอนต์เวิร์ปนะครับซึ่งวันนี้
ฮะ ครับ
มันมาประมาณครึ่งทริปแล้วที่เราบันทึกรายการอยู่เนี่ยนะฮะ
ครับ คือครึ่งตอนบันทึกรายการเนี่ยครึ่งทาง
ครับ
เรือออกจากแฟรงก์เฟิร์ตมาเมืองแรกที่เราพักชื่อเมืองอะไรนะครับ
อาร์เนม
อาร์เนมนะครับ
เมืองอาร์เนมในเขตฮอลแลนด์นะครับ
อ่าเราก็มีโอกาสที่จะไปเดินเล่นชมเมืองกัน
ใช่เป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมีสะพานชื่อดังของเมืองนี้นะฮะกลายเป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า
ที่เมืองอาร์เนม
A Bridge Too Far นะฮะ
ครับ
คนในวัยคุณวิทยานี่อาจจะจำไม่ได้นะเพราะว่ายังหนุ่มอยู่นะ
ฮะ
ส่วนวัยผมเนี่ยส่วนใหญ่ในลูกเรือทั้งหมดเนี่ยนะแทบจะเรียกว่าพอพูดถึงหนังเรื่อง A Bridge Too Far ชอนคอนเนอรี่โรเบิร์ตเรดฟอร์ดนะ จำก็ได้หมดเลยว่าสมัยก่อนเนี่ยไปดูอยู่แถวแถวลีโดสยามสกาล่านี่แหละแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเหตุเกิดที่เมืองอาร์เนมนะฮะแล้วก็สะพานที่พวกเราไปจอดเรือน่ะแล้วก็เดินเข้ามาเนี่ยมันถูกระเบิดแล้วก็ต่อสู้กันหนักหนาสาหัสเลย
ฮะ ครับ คือที่เขาเรียกว่า
นะครับ
A Bridge Too Far เนี่ยผมไม่เคยดูเรื่องนี้นะเพราะว่าเกิดไม่ทันแต่ว่าเข้าใจว่า A Bridge Too Far นี่คือถ้าแปลภาษาไทยคือสะพานที่อยู่ไกลเกินเอื้อม
ไกลเกินเอื้อม
เพราะว่าฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยพยายามจะมายึดสะพานนี้
ใช่
เราใช้เวลายาวนานมากก็ยึดไม่สำเร็จ
ก็คือว่า ไม่สำเร็จนะฮะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ถูกเยอรมันเนี่ยตีโต้กลับไปแล้วก็ส่งผลให้มีผู้ที่เสียชีวิตก็เป็นทั้งทหารเยอรมันและทหารฝ่ายพันธมิตรแต่ว่าประเทศที่เสียชีวิตมากที่สุดเนี่ยจะเป็นอังกฤษนะฮะ
นะครับ ครับ
และหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการระเบิดสะพานทิ้งไป
ครับ
ก็กลายเป็นอนุสรณ์สถานของเมืองนะฮะ
ครับ
ซึ่งในยุโรปเนี่ยถ้าพูดถึงอนุสรณ์สถานที่เกี่ยวกับสงครามโลกเนี่ยนะฮะ เขามีไว้เพื่อเตือนใจว่าอย่าให้มีสงครามอีก
ฮะ
เขาไม่ได้มีไว้เพื่อที่บอกว่าโอ้โหเราจะต้องชนะมันเราจะต้องไปฆ่ามันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเป็นอนุสรณ์เพื่อเตือนคนรุ่นหลังว่าอย่าให้มันเกิดซ้ำรอยอีก
ฮะ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทัศนคติของอนุสรณ์สงครามอนุสาวรีย์ต่างๆในยุโรปเนี่ยนะฮะที่เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สองส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเอาไว้เพื่อสร้างสันติภาพ
ครับคือสังเกตไหมครับว่าที่ที่เป็นอนุสรณ์สถานสงครามเนี่ยจะไม่มีแทบจะไม่มีที่ไหนในโลกเรียกว่า War Memorial เลยจะเรียกว่า Peace Memorial ซะเป็นส่วนใหญ่ เพราะเอาจริงๆมันคือมันคือ War Memorial นั่นแหละ มันก็คือ
ใช่
อนุสรณ์สงคราม แต่ว่าเพราะว่าเราไม่อยากให้เกิดสงครามขึ้นอีก เราก็เลยไม่เรียกมันว่า War Memorial แต่เราเรียกมันว่า Peace Memorial
ครับ
แต่ที่เมืองอาร์เนมเนี่ยที่เราไปเนี่ยเป็นเมืองเก่าก็จริง แต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่สองในเมืองมันถูกทำลายไปค่อนข้างเยอะมาก
โอ้เกือบหมดเลย
มันอาคารบ้านเรือนตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นอาคารบ้านเรือนที่สร้างขึ้นมาใหม่ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับจะมีบางส่วนซึ่งซึ่งคงเหลืออยู่บางส่วนก็ต้องถูกสร้างขึ้นมาใหม่
ครับ
อย่างโบสถ์ที่เราไปเนี่ยเป็นโบสถ์ที่มีอายุกว่า สี่ร้อย ปีนะครับถ้าเรามองขึ้นไปบนเพดานเนี่ยนะครับก็จะเห็นปีคศที่เขาก่อสร้างโบสถ์แห่งนี้ก็เป็นโบสถ์หลังใหญ่มากนะครับถือว่าหลังใหญ่โตโอฬารเขาบอกใช้เวลานานนับสิบปีในการสร้างโบสถ์นั้นกว่าจะสร้างเสร็จเห็นว่าประมาณร่วมสี่สิบปี
ครับ ครับ แต่ แต่โบสถ์ที่นี่นะถ้าเป็นศัพท์ภาษาปัจจุบันก็เป็นยังเป็นแบบ minimalist นะก็คือ
มันไม่มีโต๊ะเก้าอี้เลย
ไม่ได้หรูหราอลังการเหมือนโบสถ์ในยุโรปที่เป็นยุโรปตรงกลางเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ อ่า
ที่นี่เนี่ยก็ยังคงเป็นสไตล์แบบเป็นมินิมอลอะฮะ
อ่า
ทุกวันนี้ถ้าเราเดินทางอยู่ในอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเราก็จะเห็นสภาพบ้านเรือนที่มันไม่ได้หรูหราอลังการ
ครับ
นะไม่ใช่แบบ ศิลปะอะไรใหญ่โตนะแต่ว่ามีความสวยงามแต่ว่าที่นี่เนี่ย
ครับ ครับ
เป็นคนที่เคร่งศาสนานะฮะเป็นผู้ที่นับถือศาสนา
ครับ
คริสต์โปรเตสแตนต์นี่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เข้ามาในพื้นที่ที่โด่งดังของโลกในทริปของพวกเราในคืนวันแรกนะที่เมืองอาร์เนม
ครับ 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 ครับคือตอนที่เรามาเนี่ยเราก็จะแบ่ง เวลาไปเที่ยวเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสีๆกันนะครับก็จะมีแบ่งเพราะว่าหลายคนบอกโหมาเที่ยวกันตั้งร้อยกว่าคนเราเราบริหารจัดการยังไงจะบอกว่าไม่ต้องห่วงเลยนะครับเราจัดอย่างนี้เนี่ยทุกปีทุกปีอยู่แล้วแล้วเราก็ มีความชำนาญในการจัดเราแบ่งเป็นห้าสีก็คือสีฟ้าสีเหลืองสีชมพูสีเขียวแล้วก็สีม่วง
ครับ
นะครับเราก็จะไม่มีแค่สีแดงกับสีส้มเท่านั้นแหละนะครับแล้วก็ <coughs> พอแบ่งเป็นสีสีแล้วแต่ละสีเนี่ยจะ ออกทัวร์กันเนี่ยเรียกได้ว่ากึ่งอิสระจากกันก็คือเราจะไม่ไปที่เดียวกันพร้อมๆกันแต่จะหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปมันก็จะไม่เป็นแน่นจนเกินไปเพียงแต่ว่าศูนย์กลางการรับประทานอาหารเนี่ยก็จะมารับประทานอาหารด้วยกันบนเรือซะเป็นส่วนใหญ่ในมื้อกลางวันและมื้อเย็นนะครับจากเมืองอาร์เนมเนี่ยเรือก็เคลื่อนเข้ามาสู่เมืองที่เข้ามาสู่เขตของ
ครับ ครับ
เนเธอร์แลนด์เมืองที่เรียกว่าเมืองใหญ่โตโอฬารอัมสเตอร์ดัม
ครับ อัมสเตอร์ดัมฮะ
นะครับที่อัมสเตอร์ดัมนี่เราไปดู
อัมสเตอร์ดัมเราก็ไปดูพิพิธภัณฑ์อะไรนะ
พิพิธภัณฑ์ แวนโกะ
เป็นพิพิธภัณฑ์แวนโกะนะฮะซึ่งเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงที่สุดของเนเธอร์แลนด์แล้วก็ของโลกด้วยนะฮะคือจริงๆอ่ะแถวนั้นมันมีพิพิธภัณฑ์ของเรมบรันต์ด้วยนะฮะแล้วก็ของแวนโกะแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักเรมบรันต์นะฮะ
ครับ ใช่เพราะแวนโกะจะโด่งดังกว่า
แล้วก็แวนโกะโด่งดังกว่านะฮะแล้วก็ต้องพูดตรงๆนะว่าเป็นอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่เราเข้าไปแล้วเนี่ยเรามีความรู้สึกเหมือนว่าเราไปดูงาน แสดงนิทรรศการ เนื่องจากว่าภาพเขียนของแวนโก๊ะเนี่ยมูลค่าไม่น้อยนะ
ครับ
เอ่อบาง
ที่อยู่ในในในพิพิธภัณฑ์นั้นเป็นของจริงหมดเลยใช่ไหมพี่
ของจริงหมดเลย
ครับ
แล้วก็ภาพคนกินมันฝรั่งเนี่ยมันเทศเนี่ยนะฮะราคาเป็นเป็นพันล้านนะ
ครับ
แล้วก็มีดอกไอริส
ฮะ ภาพดอกทานตะวันที่เราคุ้นเคยมาก
ดอกทานตะวัน แล้วก็ภาพ self-portrait ของแวนโก๊ะเนี่ยนะฮะมูลค่าเยอะมาก แต่เขาให้เราได้ชมแบบใกล้ๆนะยื่นหน้าก็ผมเนี่ยผมต้องยืนยืนมองอย่างนี้เลย
ใช่ หลายคนยังบอกว่าหูเขาโชว์อย่างเงี้ยมัน
ฮะ
เสี่ยงมากเลยนะเพราะมันอยู่ในรัศมีแบบคือมันใกล้ประมาณผมกับพี่ตะเกิกเนี่ยสามารถจะเอื้อมมือไปคือถ้าไปเจอคนโรคจิตอะนะเอื้อมมือไปกระชากภาพลงมาทำลายได้เลยนะครับมัน
แต่ว่าผมว่าเขาเขาเอ่อเขามีคนดูแลอยู่
ใกล้มาก เขามีคนดูเป็นจุดๆแต่ว่าเอาเข้าจริงมันไม่ทันกันอย่างที่ที่พิพิธภัณฑ์รูฟที่มีคนพยายามเข้าไปทำลายรูปภาพเนี่ย
แล้วก็ ครับ ฮะ
ยังไม่ทันเลยนะครับ
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์นะ คือถ้าเอาไปเก็บไว้ในที่ที่มันดูยากนะฮะ เอาเหมือนง่ายๆมันมันไม่ใช่โมนาลิซา
ครับ
โมนาลิซาเนี่ยนะ ต่อให้เล็กขนาดไหนนะฮะ แล้วก็เก็บในพื้นที่ที่แบบต้องเขย่งปีนกันดูเนี่ยนะ คนก็ยังไปดู
ครับ
นะฮะ แต่ที่นี่แวนโก๊ะเนี่ย โอ้โห น่าดูมาก ถึงแม้ว่าผลงานดังๆนะฮะ ของเขาจะไปอยู่ที่อื่น
ฮะ
เช่น Starry Night
เออ Starry Night อยู่ที่ไหนผมอยากเพราะ
Starry Night เนี่ยผมเคย
Starry Night เนี่ยเราจะคุ้นกับเพลง Starry Night
เขา เอ่อ Starry Night เนี่ยเข้าใจว่าอยู่ที่อเมริกา อยู่ที่นิวยอร์กนะฮะ
อ๋ออยู่อยู่ที่มาโม
โมมา
โมมาเออผมจะเรียกศัพท์ตลอดเลยเออคือ
<laughs> Museum of Modern Art
Museum of Modern Art ถ้าพูดอย่างนี้ถึงจะเรียงถูกคือโมมาผมจะเรียกเป็นมาโมนะครับดีไม่เป็นมาม่า
อ่า ครับ <laughs> ก็อยู่ที่โมมานะฮะ
ครับ
แล้วก็มีอยู่ที่เมืองอาร์เนมเนี่ยที่พวกเราไปก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะ ก็มีของสะสมที่สวยของแวนโก๊ะอยู่ที่นั่นภาพก็สวยเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมาที่นี่เนี่ยนะฮะเป็นศิลปินที่โด่งดัง แล้วก็คนไทยเองเนี่ยก็รู้จักแวนโก๊ะผ่านสื่อต่างๆนะฮะ แล้วก็ได้เห็นชีวิตเขาเนี่ยมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าหลายท่านก็อาจที่มาที่นี้ก็ยังไม่รู้จักนะ แต่พอได้อ่านได้ฟังเรื่องราวแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเออศิลปินผู้ตกอับคนนี้ที่มีความคิดเหมือนกับ
ฮะ
โรคซึมเศร้า นะตื่นเช้าขึ้นมาจนค่ำก็เขียนรูปเขียนเป็นพันรูป
แล้วคน แล้วคนทั้งเมืองก็นึกว่าเขาเป็นคนบ้า
ใช่ สุดท้ายแกก็ฆ่าตัวตายนะฮะ
ครับ
แล้วก็กลายมาเป็นตำนาน
ถ้าคนที่ดูเรื่องวินเซนต์เนี่ยคือพอดูภาพที่เนี่ยหลายภาพเนี่ยตอนหลังเรื่องวินเซนต์เนี่ยเขาจะเอาภาพวาดมาแล้วก็ใช้แอนิเมชันทำให้ภาพวาดมันค่อยๆเคลื่อนไหวซึ่งภาพจำนวนมากอย่างผมได้ดูเรื่องวินเซนต์เนี่ยจะชอบเพราะว่าเฮ้ย
ครับ
นี่คือภาพที่เราเห็นในนั้นแล้วมันก็เป็นในหนังเนี่ยมันจะเป็นภาพเคลื่อนไหวก็จะมีภาพที่เราเห็นอย่างเช่นอันนี้ต้องถามพี่ตะเกิกด้วยอย่างเช่นภาพโรงเตี๊ยมที่วินเซนต์ตายเนี่ยโรงเตี๊ยมมันอยู่ที่เมืองอะไรเราเราเพิ่งไปเที่ยวกันมาเมื่อก่อนโควิด
เมืองอาน ที่แม่น้ำรัวใช่ไหม
ตอนเราไปเที่ยวแม่น้ำแม่น้ำโรน
แม่น้ำโรน
ที่เราไปเที่ยวแม่น้ำโรนนะใช่ใช่นะเราไปเดินดู โรงเตี๊ยมที่ที่แวนโกตายรวมทั้งห้องพักในโรงเตี๊ยมที่เป็นห้องเตียงที่ แวนโกะตายคือถ้าคนที่ดูในหนังเนี่ยจะบอกว่าแวนโกะเนี่ยจงใจตายแต่ว่าไม่ได้ฆ่าตัวตาย
ครับ
เพราะว่าแวนโกะเนี่ยถูกเด็กทำร้ายคือถูกเด็กที่เกลียดชังเนี่ยทำร้ายจนบาดเจ็บพอบาดเจ็บกลับมาเราไม่ยอมรักษาก็คือนอนจมกองเลือดตัวเองตาย
ครับ
คือไม่ยอมบอกใครไม่ยอมรักษาแล้วก็อีกภาพแต่อีกภาพหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะพี่สเกิงก็คือ ภาพเอ่อ Apple Blossom
ครับ
ก็คือภาพตอนที่น้องชายของแวนโกะเนี่ยเขาตั้งชื่อ ลูกว่าวินเซนต์พอเขาตั้งชื่อลูกวินเซนต์เนี่ยแวนโกะก็อยากจะวาดภาพให้เป็นที่ระลึกกับหลานซึ่งตั้งชื่อตามชื่อตัวเองเพราะฝรั่งเขามีการให้เกียรติด้วยการตั้งชื่อตามกันตั้งชื่อหลานว่าวินเซนต์ก็เลยวาดภาพของดอกแอปเปิลที่ปริบานก็เป็นดอกแอปเปิลสีขาวซึ่งสวยงามมากแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าใครอยากจะเห็น Apple Blossom เป็นยังไงเนี่ยนะครับ <laughs> ต้องไปเที่ยวกับเราเดือนเมษา
ที่ไหน
ที่ล่องเรือของ Diamond Princess Diamond Princess เนี่ยเราจะล่องเรือออกจากทางตอนเหนือแล้วไปในช่วงที่ซากุระบานสวยๆเลยไล่จากเมืองเซนไดไปเมืองอาโอโมริจากเมืองอาโอโมริเนี่ยเราจะนั่งรถมาเมืองฮิโรเซกิซึ่งเป็น
ฮิโรเซกิ
เมืองที่เป็นเมืองหลวงของการปลูกแอปเปิลของญี่ปุ่น
ครับ
อาจจะเรียกได้ว่าเมืองหลวงของการปลูกแอปเปิลของโลกเลยนะครับแล้วที่ฮิโรเซกิเนี่ยประมาณปลายเดือนเมษาทุกปีเนี่ยเขาจะมีเทศกาลดอกแอปเปิลบานก็เชิญชวนไปเที่ยวนะครับเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงหน้ามาเที่ยวกันต่อในทริปล่องเรือแม่น้ำไรน์เนี่ยแหละครับได้ดูกันว่ากิจกรรมมันมีอะไรกันบ้างพักกันสักครู่ครับ
นั้น
กังหันลมเดิมเนี่ยมันก็คือถ้าจะเรียกแบบภาษาไทยคนไทยเรียกใช้ก็คือเป็นรหัสวิทน้ำเพราะก็คือกังหันเนี่ยมันหมุนแล้วก็หมุนฟันเฟืองของกังหันลมเนี่ยมันก็จะมาหมุนให้ฟันเฟืองมันหมุนหมุนแล้วก็มาหมุนในตัวรหัสวิทน้ำเนี่ยเพื่อวิทน้ำเข้าออกในสถานที่
ครับ ครับ
เขาใช้ในการบริหารจัดการน้ำเพราะว่าเมืองอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเอาเข้าจริง
ก็คือต้องดูดน้ำออกไปอ่ะ
เนเธอร์แลนด์เนี่ยทั้งประเทศแหละคำว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยแปลว่าดินแดนที่อยู่ต่ำกว่าน้ำทะเล Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
เรายังอยู่บนเรือร่องแม่น้ำไรน์ที่เราเช่าเหมาลำร่วมกับทาง เอ่อ Global Union นะครับร่วมกับทาง
ครับ
เอ่อ Top News แล้วก็ร่วมกับทาง Around the World เราเนี่ย ชาร์เตอร์เรือทั้งลำก็คือจุกันทั้งหมดเนี่ยมากันหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคน พูดถึงพิพิธภัณฑ์แวนโกะละที่เมืองอาร์เนม ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสมาเที่ยวอัมสเตอร์ดัมเนี่ยก็อยากให้ไปดูเพราะว่าเป็นหนึ่งในงานศิลปะ แล้วก็จัดการการเดินในพิพิธภัณฑ์ได้ดีมากเลยนะครับ
ครับ
คือเดินเวียนเดินลงมาแล้วก็มีลูกศรให้เดินไล่ดูรูปต่างๆ สวยงามมากนะครับ จากพิพิธภัณฑ์แวนโกะเนี่ยนะครับเราก็ไปเที่ยวกันที่หมู่บ้านที่มีกังหันนะครับ
ครับ เป็นหมู่บ้านกังหันลมเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีกิจกรรมการท่องเที่ยวนะฮะไปดูรองเท้าไม้ช้อปปิ้ง
อ่า ครับ
พวกอะไรนะ สินค้าพื้นเมือง
ครับ
นะ ก็คือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็น ฮอลแลนด์ครบถ้วนเพราะว่าตอนนี้ฮอลแลนด์ก็ไม่ค่อยจะเหลือของพวกนี้แล้วนะ
ครับ ครับ
ไอ้ดินแดนกังหันลมเนี่ยก็จะมีกังหันลมที่นั่น แล้วก็มีการสาธิต พวกเราก็ปีนขึ้นไปบน ตัวกังหันนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไปเห็นกลไกข้างใน
อ่า
นะฮะ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็ใช้ของใหม่หมดแล้วใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้น
คือกังหันลมเดิมเนี่ยมันก็คือเอ่อถ้าจะเรียกแบบภาษาไทยคนไทยเรียกใช้ก็คือเป็นรหัสวิทย์น้ำเพราะก็คือกังหันเนี่ยมันหมุนแล้วก็หมุนฟันเฟืองของกังหันลมเนี่ยมันก็จะมาหมุนให้ฟันเฟืองมันหมุนหมุนแล้วก็มาหมุนในตัวรหัสวิทย์น้ำเนี่ยเพื่อวิทย์น้ำเข้าออกในสถานที่เขาใช้ในการบริหารจัดการน้ำเพราะว่าเมืองอัมสเตอร์ดัมเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเอาเข้าจริง
ครับ ครับ ก็คือต้องดูดน้ำออกไปอ่ะ
เนเธอร์แลนด์เนี่ยทั้งประเทศแหละคำว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยแปลว่าดินแดนที่อยู่ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเราเข้าจริงๆนะพี่ตะเกิงเนเธอร์แลนด์เนี่ยเป็นเมืองที่ข้าราชการของกรุงเทพมหานครเนี่ยมาดูงานกันบ่อยมาก
<laughs> อ่า
เพราะอะไรเพราะว่าเขาบริหารจัดการน้ำได้ดี แต่เราก็ไม่แน่ใจว่ามาดูงานแล้วได้งานไปแค่ไหนนะเพราะว่า
คืออันนี้โอ้โหนี่เป็นปัญหามากนะเมื่อมาดูงานแล้วเนี่ย
ครับ
เอ่อไม่ไม่ได้เอาสิ่งที่ได้เห็นเนี่ยกลับไปทำนะครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้คิดถึงว่าจะต้องเป็นงานใหญ่โตอะไรนะ แต่ว่าเอาแค่งานเล็กๆน้อยๆที่มีงบประมาณออกมาดูงานกันทุกๆปีเนี่ยนะฮะ
อ่า อ่า ครับ
เอ่อจะเห็นการพัฒนาเนี่ย เท่ากับที่เสียงบประมาณมาหรือเปล่าเนี่ยยังไม่แน่ใจ
ครับ
ไม่รู้ว่ามีใครทำวิจัยไว้บ้างหรือเปล่า
ใช่ คือบางทีการดูงานของประเทศไทยเนี่ยเราก็จะแยกกันไม่ค่อยออกนะครับ ว่าระหว่างการมาดูงานกับมาเที่ยวเนี่ยอันไหนสัดส่วนมันเยอะกว่ากัน <laughs> เพราะว่าบางครั้งเห็นกำหนดการการดูงานของบางบางทริปเนี่ยเห็นได้ว่ามาห้าวันมีดูงานครึ่งวันอีกสี่วันครึ่งเนี่ยเที่ยว ไม่รู้มันแบบมาดูงานเรื่องการบริหารจัดการน้ำหรือเรื่องการท่องเที่ยวอย่างเรามาเนี่ยตอนเนี้ยที่ขออนุญาตออกนอกเรื่องเที่ยวที่เรากำลังวิ่งผ่านไปเราจะเห็นไฟเขียวไฟแดงอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับเรากำลังผ่านประตูน้ำหรือเขาเรียกว่าล็อกเนี่ยนะครับเข้าไปที่เนี่ยเขาบริหารจัดการระดับน้ำเนี่ยเป็นช่วงๆหรือเป็นเรียกได้พูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนขั้นบันไดแม่น้ำไรน์เนี่ยมันจะมีระดับน้ำความสูงความลึกเนี่ยต่างกันเป็นขั้นบันได
ครับ
ประตูน้ำเนี่ยจะออกแบบให้กว้างเท่าๆกับเรือเลยเรือเข้าไปในประตูน้ำเนี่ยประตูน้ำนี่จะทำหน้าที่คล้ายๆกับลิฟต์ก็คือมีประตูสองด้านในการเปิดปิด ฝั่งที่เราอยู่ข้างด้านนู้นเนี่ยนะครับน้ำมันต่ำกว่าระดับน้ำฝั่งด้านนี้อีกด้านหนึ่งมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะเข้าไปเหมือนกับเข้าไปในลิฟต์พอเรือเข้าไปปุ๊บ ประตูน้ำฝั่งด้านนี้ก็จะปิด พอฝั่งด้านที่น้ำมันเตี้ยปิดปุ๊บเนี่ย เขาก็จะเริ่มปล่อยน้ำจากฝั่งน้ำที่มันสูงเนี่ยลงมา จนกระทั่งมันน้ำเนี่ยจะค่อยๆยกระดับของเรือเนี่ย ขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ใน ช่องระหว่างสองประตูเนี่ย ระดับน้ำมันเท่ากันพอระดับน้ำมันเท่ากันปุ๊บ เหมือนกับเอาเรือขึ้นลิฟต์อะครับพอคือพอมันขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเนี่ยประตูอีกด้านหนึ่งจึงค่อยเปิดออกแล้วพอประตูอีกด้านเปิดออกเรือก็เดินกลับออกไปอันนี้มันเป็นการบริหารจัดการน้ำเนี่ยนะครับอย่างที่เราอยากจะบอกว่าเมืองไทยเราเนี่ย น้ำในแม่น้ำค่อนข้างเยอะนะพี่นาเกิงนะแต่ว่าถ้าเราไม่บริหารจัดการให้ดีเนี่ยเราก็ปล่อยน้ำให้มันไหลลงมาท่วมแล้วก็ไหลทิ้งลงทะเลไปทิ้งลงทะเลไปในขณะที่นี่เนี่ยเขาเก็บน้ำไว้เป็นช่วงๆแล้วก็บริหารจัดการในเรื่องของระดับน้ำ
ครับ ไหลทิ้งไป
คือการบริหารจัดการน้ำเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่กันเรื่องน้ำท่วมอย่างเดียวไม่งั้นเนี่ยกรุงเทพมหานครหรือประเทศไทยเนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่สองฤดูอ่ะคือฤดูน้ำท่วมกับฤดูน้ำแล้งนะครับมันไม่มีการบริหารจัดการน้ำให้น้ำเนี่ยมันมีระดับที่พอดีพอดีกันตลอดทั้งปีคือไม่มีการ เก็บน้ำให้มันเป็นช่วงๆเหมือนที่นี่อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ให้ได้ชมนะพี่ตะเกิงซึ่งทริปนี้เนี่ยเรายังไปอีกหลายเมืองเลยนะครับถ้าจะบรรยายไปเนี่ยเพราะว่า เราคงต้องมามาเล่าในเรื่องของทริปนี้ต่อนะครับแต่สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบเดินทางโดยทางเรือเนี่ยซึ่งทาง
ครับ
Around the World เราเองเราก็ชอบเพราะว่า
ใช่
มันสะดวกสบาย
ครับตอนนี้เนี่ยนะ ที่อัมสเตอร์ดัมเนี่ยเห็นท้องฟ้าเป็นสีทองแล้วนะฮะ
สวยมากนะครับ
กำลัง กำลังจะค่ำแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ห้าหกโมงเย็นแต่ว่าก็ค่ำเร็วนะฮะ
ฮะ ครับ
ล่องเรือเนี่ยนะต้องเรียนทุกท่านว่าจะไม่เหมือนการเที่ยวด้วยรถยนต์ทางบกนะครับ
ครับ
ก็ไปเรื่อยๆจะเดินทางไม่เหนื่อยนะฮะ
ไม่ต้องเก็บกระเป๋าย้ายที่นอนขึ้นมาถึงเรือปุ๊บเราอยู่บนโรงแรมโรงแรมนี้ที่เดียวแต่โรงแรมมันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ
ครับ ครับแต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวเรื่องอาหารการกินเราก็ฝากท้องไว้ในเรือเพราะว่าเรือเนี่ยก็จะมี
นะครับ ครับ
กำหนดการที่จะเดินทางนะฮะของเขาเนี่ยตรงตามเวลา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถ้าท่านคิดว่ามันจะเหมือนกับการเดินทางด้วยรถยนต์ก็จะไม่ใช่
อ่ามันจะสะดวกสบายกว่าเยอะเลยนะครับ
นะฮะ ครับ
แล้วก็ <coughs> เรามีการท่องเที่ยวโดยเรือนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับ เราก็จะมีทริปสำคัญมากอันนี้อยากจะเชิญชวนเลย เพราะว่ามันต้องขอวีซ่าล่วงหน้าเนี่ยนะครับ แล้วก็เราก็มีห้องอยู่จำนวนจำกัดก็คือ เราจะนั่งเครื่องบินเนี่ย ไปลงที่กรุงลิสบอนที่ประเทศโปรตุเกสโปรตุเกสกับสเปนเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นนักเขาเรียกว่าเป็นนักสำรวจ
ครับ นักล่าอาณานิคม
อันนี้อันนี้พูดแบบสุภาพ แต่ถ้าอย่างนั้นคือเป็นนักล่าอาณานิคมอันดับแรก ๆของโลกเลยคือเข้าไป
ก็เป็นนักสำรวจนั่นแหละเพราะว่าเริ่มต้นจากการ
ไปสำรวจดินแดนใหม่แล้วก็มายึดเข้ามา
สำรวจดินแดนใหม่
<laughs> นะครับ ซึ่งสเปนกับโปรตุเกสเนี่ยเป็นชาติแรกๆ สเปน โปรตุเกส ฮอลันดา ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นประเทศแรก ๆ ที่ออกไปสำรวจนะครับ ที่เราจะไปโปรตุเกสล่องมาตามชายฝั่งโปรตุเกสและสเปน ไปเที่ยวที่เมืองมะละกา
ครับ
นะครับ เมืองมะละกาจากเมืองมะละกาก็จะไปเที่ยวที่หมู่เกาะแคนารี
อืม
สถานที่ท่องเที่ยวเหล่านี้เนี่ยไปเที่ยวยากถ้าไม่ไปเที่ยวทางเรือนะครับ เราจากหมู่เกาะแคนารีเราจะไปเที่ยวที่จิบรอลตาร์
ครับ
จิบรอลตาร์ซึ่งเป็นเมืองเหล่านี้เนี่ยเป็นเมืองตากอากาศพักผ่อนสำหรับคนยุโรปเขา เพราะว่าคนยุโรปเขาชอบเมืองที่มีอากาศอบอุ่น แต่คือชอบพูดง่ายๆเขาชอบไป
เมืองร้อนอ่ะ
ชายทะเลที่อากาศร้อนอ่ะแต่ว่าเราไปในช่วงเดือนมีนาคม ซึ่งอากาศก็ยังสบายๆไม่ร้อนนะครับ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับคนไทยในการเที่ยวมากๆนะครับ แล้วก็
ครับ
เรือก็จะวิ่งเนี่ยเราจะนอนกันในเรือไปเนี่ย เอ่อค่อนข้างยาวเลยทริปนี้ประมาณ สิบเอ็ด คืน สิบสอง วันเนี่ยนะครับ แล้วก็พอเสร็จแล้วสุดท้ายเรือก็จะตีกลับไปแต่ไปเที่ยวเมืองสวยๆทั้งนั้นทางด้านชายแดนของสเปนนะครับ จากนั้นเนี่ย เรือก็จะตีกลับไปที่ โปรตุเกสไป ที่เทียบท่าที่ลิสบอน
ครับ
เราจะไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งครับ ซึ่งเป็นเมืองที่สวยมากในในโปรตุเกสก็คือเมืองพอร์โต เมืองพอร์โตก็เป็นหนึ่งในเมืองที่มีความสำคัญในอดีตตามชื่อเมืองเลยก็คือเป็น port เป็นท่าเรือเป็นเมืองใหญ่อันดับสองของโปรตุเกสนะครับ
ปอโต คือในประวัติศาสตร์โลกเนี่ยนะครับหลายท่านอาจจะอาจจะลืมไปแล้วว่า ยุโรปเนี่ยนะฮะมีเมืองที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นมาเนี่ยนะฮะจากการค้าขายเครื่องเทศนะฮะ เมืองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเมืองแรกก็คือเวนิส เวนิสเนี่ยเป็นมหาอำนาจทาง ของยุโรปเนี่ยจากการค้าขายเครื่องเทศหลังจากนั้นมาเนี่ยนะฮะอีกสักสองร้อยปีเนี่ยเมืองที่มาชิงความเป็นหนึ่งในการเป็นเจ้ายุโรปในการค้าขายเครื่องเทศก็คือลิสบอนนะครับและหลังจากลิสบอนหมดอำนาจลงประเทศที่สามเมืองที่สามซึ่งขึ้นมาเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของยุโรปในการค้าขายเครื่องเทศก็คือเมืองที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คืออัมสเตอร์ดัมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าทุกท่านได้เที่ยวสามเมืองนี้นะก็คือเวนิส ลิสบอนและอัมสเตอร์ดัมนี่คือเส้นทางการค้า เครื่องเทศของโลกนะฮะในยุค
ครับ
ย้อนกลับไปเนี่ย เจ็ดแปดร้อย ปีแล้วก็พอมาถึงสมัยของลิสบอนสมัยของอัมสเตอร์ดัมเขาก็ออกไปสร้างอาณานิคมทั่วโลกนะครับ
ครับ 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 ก็พันทริปเดินทางล่องเรือสำราญนี้เป็นเรือเดินสมุทรนะครับ เรือขนาดใหญ่ซึ่งสะดวกสบายนะครับ ออกเดินทางกันในช่วงเดือนมีนาคม ก็เชิญชวนมาเที่ยวกันนะครับ นอกจากนั้นเราก็จะมีทริป Diamond Princess ในเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนนั้นเป็นทริปที่ล่องทะเลรอบๆประเทศญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ผมและพี่ทะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ สวัสดีครับ